สอง ด่านมู่เถียนยวี่ เป็นด่านที่สวยที่สุดของกำแพงเมืองจีน การเดินทางค่อนข้างลำบากนิดนึง สำหรับคนที่จะมาเที่ยวเอง แนะนำว่าควรมากับทัวร์จะดีกว่า ด่านนี้เป็นที่นิยมอันดับสองของด่านทั้งหมด ความหนาแน่นของคนขึ้นอยู่กับช่วงเวลา หน้าร้อนคนจะเยอะกว่าหน้าหนาว ด่านนี้มีทางขึ้นอยู่สองทาง คือขึ้นทางด่านหก และด่านสิบสี่ ทางด่านสิบสี่นั้นจะมีวิวที่สวยที่สุด และเป็นด่านที่มีรถเคเบิลให้นั่งขึ้นไปได้ด้วย ค่าตั๋วรถกระเช้านั้นก็แพงพอสมควร ขาเดียวหนึ่งร้อยหยวน แต่ถ้าขึ้นและลงด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ หยวน